หีบมากมายหลายหีบยกหนีบ
อย่าหีบอย่าหีบหีบบ้างมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบบ้างมีหนีหีบหนี หนี
ไป
หนีบมึงหนีบหนีบเดี๋ยวที่หนีบผิดจนได้เนี่ยหนีบเดี๋ยวที่หนีบผิดจนได้เนี่ยเปลี่ยนหนีบเถอะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางเขาเดินมายะลามาละยองและที่นอกไปลองยะลาไอ้ที่น้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยยากเพื่อนอันนี้ไปหวีเหี่ยวหรือหวีเหี่ยวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมาหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
ไปขึ้นต้นกวางขาว
อยู่กลางเขา
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาละยองแล้วขึ้นลองลงยะลงยะลาใจน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยยะลาไปไปเดียว
ไอ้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 กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขาไปไปกลางเขาไปกวางเขา
ให้ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงจีบ
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแม่ให้เธอมาหุ่นแม่ให้เธอมาเป็นหวานใจ จะเลิกแล้วนะที่ผมพ่อจะได้ทำใจ
โอม
เอา
โอม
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 เพียง
โอม
จะอมอะไรก็อมไป
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแม่ ให้เธอมาเป็นหวานใจจะเลิกแล้วที่ผมพ่อหมดจะได้ทำใจ
คนนี้ห่วง
ไม่เป็นไรหรอก
คุยกับเขา พูดเอง พูด
คนละคนจ้ะ
เดี๋ยวคนละคนคนละคน
เออคุณครับคุณชื่ออะไรครับแล้วคุณมาจากไหน คุณคงจะไปไหนกัน
คือฉันมีชื่อว่ามะขินจ้าคือฉันมาจากเออ
มาจากไหน
นี่ยามึงกำลังออกฤทธิ์หรือยังไง
มาจากไหนจ๊ะ
เลขมากฉันมาจากดงกระเหรี่ยงจ้า
มาจากดงกะเหรี่ยงเฮ้ยคนนี้มาจากดงกะเหรี่ยง
เออนั่นเธอสองคนมาจากดงกะหรี่เหรอ โอ้ยมึงเล่น
แล้วคุณมาทำไมในตองอู
ก็ที่ฉันมาฉันมาตามหาแฟน
ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้เห็นไหมผู้ชายคนนี้เขาดูเหมือนแบบว่าเหมือนชอบเธอยังไงก็ไม่รู้
เขาชอบทุกคน
ดูเหมือนคนเจ้าชู้เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบทุกคนอยู่แล้ว
ดูแล้วอ่ะเขาเป็นคนใหญ่คนโตที่นี่เพราะฉะนั้นแล้ว
เจอใครก็ชอบ
เราจะต้องอาศัยเขา
อืม
อาศัย
มึงไม่ตีเขาเขาต้องเลิก มึงไม่ตีเขาอ่ะ
มันเป็นการเล่นของเขา
ใช่
ยิ่งฟังก็สนอพ่อ
เราจะบอกเขาให้ฟัง
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไง
เราก็บอกว่าเรามาหาพี่ชายเออเขาไม่ช่วยเราดูสิเห็นไหมแต่ดูตาตาก็หวานเยอะเลย
คือผมฉันมาตามหาพี่ชายเลยค่ะ
ตามหาพี่ชายในตองอูเจอเราก็ดีแล้ว
ดูสิคุณพี่
เรามังรายศรีอนุชาของเสด็จพี่มังสุรนาถ
ไหมคะ
เจ้าแห่งตองอู
หม่อมฉันมีตาหามีแววไหมขอประทานอภัยจริงๆไหมคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย แล้วมีมีเอ่อบอกว่ามีแฟนมีแฟน
เออหม่อมฉันยังไม่มีเลยคะ
ไม่มีแฟนเหรอ เฮ้ย
ก็ตะโกนจังเลย
เขาบอกว่าเขาไม่มีแฟน
ก็จีบสิ
แล้วเราชอบอ่ะ
จีบสิ
แล้วเราชอบเขามากแต่เราจีบไม่เป็น
จริงเลย
ก็จริงนะสิ
เดี๋ยวบอกให้
แล้วแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ไปสิ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้บอล
ให้ทำอะไร
พูดเลยพูดตาม
ให้พูดตามแล้วจะได้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟน
แน่นอน
เนี่ยไม่ใช่คือนอนทำไมนอนทำไม จีบสาว
คือแน่นอนคือหมายความว่าชัดเจนเลย
อ๋อ เราพูดตาม
ทุกอย่างเลย
ใครดูทุกคำเลยนะ
พุทธเจ้าค่ะ
ใครดูนำนะ
พุทธเจ้าข้าฟาบาท
เออ เอายังไง
อย่าเพิ่งเอาคุยก่อน
นะ
อย่าเพิ่งเอาอกเอาใจคุยก่อน
ไม่ใช่เอาธรรมดานะรวบรัด
นิดเดียวนิดเดียวไวๆเลย
วันเดียว
ฮะฮะ
พูดแล้ว
พระเอกดีเสียงพระเอก
นี่ไงสรพงษ์
อ๋อพระเอกสรพงษ์ทำอย่างนี้ใหญ่
ครับผม
เอามา
วันเดียว
วันดี
ว้าว
ว้าว
น่ารักอ่ะ
อะไรนะ
น่ารักอ่ะ
อ๋อน่ารักอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ๋อ
ชื่อมาขินนะคะ
กินเหรอ
ชื่อเหรอ
ไปทานข้าวกันลายไหม
ไปทานข้าวกันลายมา
จะดีเหรอคะ
ไปกันลายไม่ต้องโกอด
ไปกันลายไม่ต้องโวย
ก็ได้ค่ะ
เช้าฟาดผักฟักอินฟาดผักผัด
นะ
เช้าฟาดผักฟักอินฟาดผักผัด
ถามว่าแบบมากินข้าวผัด
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจะไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวลายล้างให้
เดี๋ยวลายล้างให้
ขอบคุณค่ะ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ผมไม่ให้เขากินจานทุกเวย์
นี่แหละชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวข้าวเช้าชามขาวข้าวค่ำ
ไปดูหีบกันไหม
ไปดูหีบไหม
หีบอะไรคะ
หีบเก่าสิ
หีบเก่าสิ
ได้ค่ะ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหนีบ
หีบ หีบหีบหนี
หีบหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนี
หนีหนีหาย หนีหนี ไหน
หนีบหาย
เออ เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
นี่มึงหนีบหนีบเดี๋ยวที่หนีบผิดจนได้เนี่ย
ทำไมล่ะ
เปลี่ยนหนีบเถอะ
อ่ะเป็นไงไปดูกวางกันไหม ไปสวนสัตว์
ไปดูใคร
กวาง
ไปดูกวางกันไหม
ได้ค่ะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางเขาเดินมายะลามาละยองและที่น้องไปลองยะลา ไปกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยรถยากกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหรือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมาหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
ไม่มีพลาด
ไม่มีพลาด
ไปขึ้นต้นกวางขาว
อยู่กลางเขา
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาละยองแล้วขึ้นลองลงยะลงยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลำไยเลยเยอะน้ำไปนะไปเดียวเดียว
ไป ไป
เดียวเดียว
ไปกวางขาวอยู่กลางเขา
ไปกลางเขาไปไปกลางเขาไปกวางเขา มึงบ้าป่ะ
ทำไมอ่ะ
จีบเขา
จีบเขา
เขาหมดน้ำลายออกหมดแล้ว
น้ำลายเยอะไปอ่ะ
เออฟันกูเหลือง
โอมจะชุบตัว
เดี๋ยวอะไร
ร้องเพลง
รวบรัดเลย
รวบรัดไง
เออ
ให้ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงจีบเอาเพลงน้องเอสเลยเพลงพ่อตายเลย
โอ้โห
ผมพ่อผมตายไง
เออ
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแม่ให้เธอมาหุ่นแม่ให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครจะเลิกแล้วนะกี่โมง จะได้ทำใจ วันนี้แบบทรงพลัง
นะงานที่หากูร้องคืนหมดเลยร้องเนี้ย
ไม่ใช่มันยวบยากเกินไปเราต้องร้องให้ทรงพลัง
แต่ว่าทำนิดหน่อยเพราะว่าพระเอกทำอะไรรุนแรงไม่ได้นะขอโทษไว้ก่อน
ให้แข็งแรงนะ
โอม
โอม
มึงเต้นไงวะ
โอม
อ๋อ
โอม
โอมโอมโอม
เพี้ยน โอม
โอม
ดีๆ
จะอมอะไรก็อมไป
โอม
พี่ไม่โอมหนูจะโอมแล้วนะ
โอม โอมจะชุบตัวด้วยคาถาแม่แม่ ให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครจะเลิกกัน กี่โมงพ่อหมดจะได้ทำใจ โอ้เป็นไงน้องหนักได้ไหม
รัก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 
ต้องถอยตามมึงด้วย ต่อกับมึงเนี่ยปวดหัว
ได้ได้เอา
เดี๋ยวจีบเอง
เอา